เหงือกร่นจะรักษาหายเป็นปกติหรือเปล่าครับ กดติดตามช่องหมอหยงไว้ เดี๋ยวหมอมาเล่าให้ฟัง ภาวะการเกิดเหงือกร่น หมอจะนับตั้งแต่จุดนี้ เขาเรียกว่าจุดรอยต่อระหว่างเคลือบฟันและเคลือบรากฟัน ถ้าเหงือกยังอยู่บริเวณเหนือจุดนี้ หมอจะเรียกว่าเหงือกยังไม่ร่น แต่ถ้าเกิดเหงือกเนี่ยร่วงลงมาอยู่ข้างล่าง แบบนี้เรียกว่าร่นแล้ว เพราะว่าเลยจุดรอยต่อนี้ แล้วที่สำคัญส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากกระดูกละลายด้วย เวลาที่หมอจะดูว่าเราสามารถปลูกเหงือกได้ไหม ก็จะดูจากระดับกระดูกนี้เป็นหลัก ถ้าระดับกระดูกนี้ยังคงอยู่สูง แล้วเหงือกบริเวณนั้นน้อย หมอก็จะพิจารณาปลูกเหงือกให้ นี้เป็นเคสตัวอย่างการปลูกเหงือก ซึ่งไม่สามารถที่จะอ้างอิงกับเคสอื่นๆได้ เพราะแต่ละเคสเนี่ยก็มีความละเอียดอ่อนแล้วก็ซับซ้อนไม่เหมือนกัน เหงือกบางทั้งสองซี่จะเห็นได้ว่าสีขาวๆเนี่ยคือรากฟันแล้ว แล้วก็เหงือกค่อนข้างบาง เวลาแปรงฟันก็เจ็บ ทำให้ไม่สามารถแปรงฟันได้ จะสังเกตได้ว่าขอบเหงือกเนี่ยค่อนข้างแดง แล้วที่สำคัญก็คือกระดูกละลาย จนกระทั่ง บริเวณฟันเนี่ยจะเป็นช่องสีดำๆที่เรียกว่า black triangle แบบนี้โดยส่วนใหญ่เวลาปลูกก็ความสำเร็จในการที่จะปิดรากฟันค่อนข้างยาก ถ้ามาดูเอ็กซเรย์จะเห็นได้ว่ากระดูกเนี่ยเหลือประมาณครึ่งรากฟัน แบบนี้การปลูกเหงือกให้ปิดรากฟันทั้งหมดคือทำไม่ได้เลย แต่อย่างไรก็ตามสองซี่นี้ยังแน่นแล้วก็แข็งแรง หมอเลยทำการเลือกปลูกเหงือกให้ด้วยจุดประสงค์สองข้อด้วยกันอันที่หนึ่ง เพื่อที่จะเพิ่มความหนาของเหงือกทำให้เกิดความหนาขึ้น และเวลาที่น้องแปรงฟันหรือเคี้ยวข้าวจะได้ไม่เจ็บ และไม่ให้เกิดเหงือกร่นซ้ำสอง อันที่สองคือจะพยายามที่จะปลูกขึ้นไป ให้ได้อย่างน้อยครึ่งหนึ่งเพื่อปิดรากฟันบริเวณผิว เพื่อลดการเสียวฟัน ในวันที่ตัดไหมผลลัพธ์ค่อนข้างดี ดูจากขอบเหงือกบริเวณสองซี่นี้ที่ได้ทำการปลูก ก็ใกล้เคียงกับฟันที่บริเวณด้านข้างแล้ว แล้วเหงือกก็มีความหนา แบบนี้หมอก็จะพักฟื้นไปอีกประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง เพราะก็จะเกิดการหายของเหงือกสูงสุด ทำให้คนไข้สามารถที่จะแปรงฟันได้ใช้งานได้อย่างมีความสุข เห็นไหมคะ การปลูกเหงือกไม่ใช่เรื่องยาก ใครกำลังมีปัญหารีบปรึกษาจะได้หายไวๆค่ะ